สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับมาโฟกัสราคาทองคำนะครับแหมเมื่อวานนี้นะฮะอันนี้ตอนที่ผมทำคลิปนี่เช้านะครับนะราคาทองคำนี่นิ่งนะ เมื่อวานนี้นะครับนะจากราคาทองคำที่ไต่สูงขึ้นสูงขึ้นทั้งวันนะครับนะจากประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะทะลุไป สองพันสิบ กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ก่อนนอนนะครับแหมมันร่วงลงมานะต่ำกว่า สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับผมเลยตั้งให้คิดนะว่าบางคนอาจจะติดดอยนะฮะบางคนอาจจะ อยู่ตรงก้นเหวนะฮะจะเป็นอย่างไรกันแน่นะครับเพราะราคามันเริ่มทิ้งดิ่งลงนะเหมือนกับเจอแนวรับนะครับของกองทุนหรือนักลงทุนรายใหญ่นะครับ อาจจะมีการตั้งแนวรับเอาไว้ดิ่งลงมาหลายคนก็ใจหายใจคว่ำสำหรับผมแล้วลงทุนระยะกลางและยาวนะครับผมไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากเพราะผมพอจะเห็นภาพนะครับว่าระยะกลางและยาวยังเป็นขาขึ้น แต่นักลงทุนระยะสั้นนะจะใจหายใจคว่ำนะอาจจะนอนไม่หลับกันนะผมก็ไม่นอนแล้วนะครับนะ ตื่นมาตอนเช้าโอ้โหลงมาแรงจริงๆนะจาก สองพันสิบ กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์นะฮะลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่โชคดีนิดนึงนะครับมันยังดีดตัวขึ้นไปโอ้โหด้วยความชันใกล้เคียงกับขาลงรูปตัว วี นะฮะ ขึ้นไป สองพันสิบ กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับก่อนจะอ่อนแรงลงมานิดหน่อย ลงมาปิดที่ สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์พอดีเลยนะครับ ก็เรียกว่านะก็ทำให้หลายคนใจหายใจคว่ำอ่ะเห็นไหมครับถ้าใครเนี่ยซื้อเก็งกำไรระยะสั้นนะโหต้องติดตามข้อมูลกันบางคนเริ่มนอนไม่หลับแหละเมื่อคืนนี้นะเพราะว่าตุ้มๆต่อมๆนะอาจจะรู้สึกว่ากระสับกระส่ายนะมันเกิดความวุ่นวายในใจ การเก็งกำไรระยะสั้นเป็นแบบนี้ครับนะบางคนนี่มันคล้ายๆกับซื้อขายหุ้นน่ะ นะบางคนนี่ไม่หลับไม่นอนนะฮะติดตามหุ้นต่างประเทศราคาทองคำก็เหมือนกันเป็นราคาทองคำโลก นะครับนะจะเห็นเมื่อวานนะครับร่วงลงมาแล้วก็เด้งกลับไปรูปตัว V แล้วเนี่ย อันนี้อันนี้ V ของจริงนะครับ เพราะว่า ขึ้นเร็วลงเร็ว นะครับ วันนี้ก็มาปิดที่ สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยเดี๋ยวก็เปิดละนะทิศทางจะเป็นอย่างไรนะฮะผมถึงบอกว่าอาจจะมีคนติดดอยนะหรือว่าเป็นคนที่อยู่ตรงก้นเหวนะก้นเหวคือมันไม่สามารถคว้าได้ไงติดดอยก็ลงไม่ได้นะครับมันมีทั้งสองจำพวกแหละครับนะอยู่ที่ว่าท่านลงทุนแบบไหน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นนักลงทุนระยะกลางและยาวอ่ะผมบอกให้ดูเทรนด์ทิศทางแนวโน้มเลยนะท่านจะสบายใจกว่าแต่ถ้าเกิดเก็งกำไรนะท่านต้องเกาะติดหน้าจอตลอดเลยนะครับ วันนี้ผมดูถึงประมาณสักสามทุ่มครึ่งนะครับนะผมก็ขอตัวไปนอนแล้วนะครับราตรีสวัสดิ์ละนะ มาดูข้อมูลตอนเช้ากันต่อดีกว่านะว่าจะเป็นอย่างไรคือเนื้อหาเรื่องราวทั้งหมดที่ราคาทองคำมันขึ้นเมื่อวานเนี้ยนะครับก็มาจากข่าวนะครับเรื่องของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับนะเจ้าของ Berkshire Hathaway อ่ะนะซึ่งปู่แกธรรมดาไม่ชอบทองคำนะ แต่วันนี้แกมาซื้อหุ้นเหมืองทองคำที่ชื่อว่า Barrick Gold นะครับยี่สิบเอ็ดล้านหุ้นมูลค่า ห้ ร้อยหกสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ก็ซื้อเยอะเหมือนกันนะฮะ ก็ถือครองประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะของหุ้นเหมืองทั้งหมดนะของ Barrick Gold นะฮะ แต่ว่านี่เขาซื้อตั้งแต่ประมาณ ปลายมิถุนายนนะนะครับนะแต่ที่บอกอะข่าวมันไม่ออกมาเพราะว่าในระหว่างนั้นน่ะนะเขาจะไม่ให้ออกข่าวไงก็จะยังเก็บหุ้นเหมืองของที่อื่นต่อนะครับ เพื่อไม่ให้เกิด ความแตกตื่นหรือมีการแข่งขันนะ แต่ว่าพอข่าวหลุดออกมาอย่างนี้ก็ทำให้นักลงทุนทั่วโลกอ่ะ ก็เฮ้ยทำไมปู่แกซื้อมันมีโอกาสใช่ไหมฮะโอกาสทางด้านทองคำแน่เลยนะมันคนก็เริ่มนะเขาเรียกว่าขยับตัวนะครับ ตามปู่วอร์เรนบัฟเฟตต์อ่ะผมถึงตั้งหัวข้อว่าโอ้โหนี่ปู่แกผลงานของปู่วอร์เรนบัฟเฟตต์นะครับทำให้ราคาทองคำขึ้นนะเป็นกระทิง ขวิดนะครับรอบใหม่นะครับนะรับเขากระทิงนะฮะหลังจากที่บินไปนะไปเจอแนวรับนะฮะรอบที่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง นะสาเหตุที่หนึ่งที่ราคาทองคำนะครับนะกลับมาขวิดอีกรอบหนึ่งเป็นกระทิงทองคำ นะฮะ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือมันมีเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับจีนกับไต้หวันน่ะที่ช่องช่องแคบไต้หวันน่ะก็เป็นประเด็นหนึ่ง นะครับนะแต่ว่าประเด็นของปู่เข้าซื้อเหมืองทองคำเพราะว่าปู่แกไม่ชอบทองคำไง ธรรมดาแกบอกว่าทองคำอ่ะมันเป็นเหมือนกับหินสัตว์เลี้ยงอ่ะนะครับไปขุดมาจากดินเอามาสกัดแล้วก็พอเป็นทองคำแท่งแล้วก็เก็บใส่ตู้เซฟใช่ไหมขังมันไว้นะธรรมดาแกไม่ชอบนะหินสัตว์เลี้ยงแต่คราวนี้แกซื้อหินสัตว์เลี้ยงใต้ดินเลยนะตั้งแต่ยังไม่ทันจะคลอดออกมานะเพราะฉะนั้นทำให้ผู้คนมองไงเฮ้ยทำไม นะปู่ถึงเข้าซื้ออ่ะนะครับแต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของช่องแคบไต้หวันที่จีนตอนนี้มีการซ้อมรบหรือว่าตึงกำลัง นะครับแถบแถบตรงช่องแคบไต้หวันนะครับในขณะที่ไต้หวันนะครับก็ตึงกำลังอ่ะ แล้วก็จีนก็เหมือนกับฝึกซ้อมรบก็เอาเครื่องบินรบนะนะบินนะเข้าไปในน่านฟ้า ไม่ใช่น่านฟ้าสินะบินเข้าไปเฉียดเฉียดอ่ะนะครับจุดจุด ยุทธศาสตร์สำคัญนะครับนะที่แถบไต้หวันนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมมองว่ามันเป็น สองประเด็นใหญ่นะประเด็นของทางด้านการลงทุนนะครับที่นักลงทุนนะครับรายใหญ่ นะครับ กองทุนรายใหญ่อะนะเขามองนะครับว่าเอ๊ะทำไมนะปู่วอร์เรนบัฟเฟตต์นะ ทำไม Berkshire Hathaway นะฮะถึงไปลงทุนซื้อเหมือง นะซื้อหุ้นเหมืองนะทองคำนะครับ Barrick Gold นะครับและดูเหมือนว่าอาจจะซื้อเพิ่มก็ได้นะฮะเพราะว่าข่าวจริงๆจะซื้อตั้งแต่ประมาณ มิถุนายนน่ะนะครับแต่ข่าวเพิ่งออกมาในในระหว่างประมาณ เจ็ดแปด อาทิตย์นั้นน่ะแกจะไปเก็บต่อก็ได้นะแต่ยังไม่เป็นข่าว อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของความร้อนแรงนะครับในทางภูมิรัฐศาสตร์โลกระหว่างจีนกับไต้หวันนะก็ไม่ทราบว่าจีนช่วงนี้นะครับ นะหลังจากที่รวบฮ่องกงเข้ามานะด้วยกฎหมายความมั่นคงแล้วเนี่ยนะครับ ก็คิดอย่างไรต่อไต้หวันนะหรือว่าจะรวบสักคราวเดียวเลย อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ จึงทำให้ ผมมองว่าหลายคนเนี่ยนะครับกำลังมุ่งไปหา safe haven นะครับหลุมหลบภัย นะยามที่มันเกิดวิกฤตแบบนี้คือโควิด สิบเก้า ยังไม่จบนะทุกคนก็ทราบอยู่โควิด สิบเก้า ยังไม่จบนะแล้วก็มาเรื่องของเอ่อ อะไรนะเศรษฐกิจอะถดถอยทั่วโลกอยู่ยังไม่ฟื้นตัว และมีโอกาสที่จะตกต่ำซบเซานะครับครั้งใหญ่ทั่วโลก Global Great Depression ตามที่นักวิเคราะห์ในสหรัฐในตะวันตก หรือหลายท่านน่ะเขามองว่ามีโอกาสอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นราคาทองคำเนี่ยนะครับมันก็ดูเหมือนว่าขึ้นสูงนะมันเหมือนกับ over value อะนะขึ้นสูง เพราะว่านักเก็งกำไรระยะสั้นก็ฉวยโอกาสจากจังหวะนะครับของข่าวสารเหล่านี้แหละ นะบางทีเขาขึ้นสูงเร็วเกินไปเขาก็ตั้งแนวรับเอาไว้นะใครไป ไปซื้อเก็งกำไรอย่างเงี้ยนะแล้วไม่ระมัดระวังนะในหลุมพรางนะของแนวรับของกองทุนรายใหญ่นักลงทุนรายใหญ่บางทีก็เสียหายได้นะครับ เกิดความเครียดวิตกกังวลได้นะถ้าเราดูจากกราฟนะในระยะกลางนะครับ เราจะเห็นว่าราคาทองคำตัวนี้นะพุ่งขึ้นสู่แล้วก็แกว่งละนะเริ่มตกลงมาผมเคยบอกหลายครั้งว่าการแกว่งแบบนี้นะครับ เราย้อนย้อนกลับไปดูนะครับราคาทองคำในช่วง ราคา หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์มันก็มีการแกว่งแรงๆแบบนี้ คล้ายๆกับครั้งนี้นะครับ การแกว่งแรงๆแบบนี้อยู่พักหนึ่ง นะถ้าย้อนไปดูตอนช่วงเดือน กุมภาพันธ์มีนาคมเมษายน สองสาม เดือนนะราคาทองคำแกว่ง แรงนะฮะ ช่องของการแกว่งร้อย สองร้อย นะครับดอลลาร์ต่อออน รอบนี้ก็เหมือนกันนะครับดูที่กราฟขวามือสุดนะครับมันก็มีการแกว่งแรงเพราะฉะนั้น นักลงทุนระยะกลางและยาวต้องดูดีๆว่า มันจะไปต่อหรือเปล่านะไปต่อไม่รอแล้วนะ นะแบบไอ้ช่วงราคา หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์หรือเปล่า นะถ้าท่านคว้าไม่ทันอย่างที่บอกนะมันอาจจะไม่กลับมาที่ หนึ่งพันเก้าร้อย หรือ สองพัน แล้วนะครับมันไปต่อละท่านจำได้ไหมตอนราคา หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์บางคนก็ลังเลเฮ้ยมันแกว่งแบบนี้จะไปที่ทางไหนบางคนไม่กล้าเข้าซื้อบางคนก็กล้าเข้าซื้อบางคนก็เทขายเพราะฉะนั้นก็ยังมีคนที่ติดดอย นะครับ ที่ที่เคยติดดอยอ่ะแล้วกลัวกังวลนะไม่กล้าเข้าซื้อนะครับแต่พอราคามันถีบตัวทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขึ้นไป หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน มันไม่ลงมาถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย อีกแล้ว ก็แบบว่าตอนนี้ตอนเนี้ยถ้าใครปล่อยทองคำไปแล้วก็กลายเป็นว่าติดอยู่ตรงก้นเหวแล้วมันวิ่งคว้าขึ้นไปราคาทองคำมันขึ้นไป ถึงข้างบนแล้วนะครับอยู่อยู่บนปากเหวแล้วแต่ว่าเราอยู่ก้นเหวแล้วอันนี้คือหลักการคิดนะครับว่าเราต้องมองให้เห็นทิศทางแนวโน้มในระยะกลางและยาวถ้าหลุดราคา สองพัน เนี่ยมันจะขึ้นหรือจะลงต้องตัดสินใจนะครับในการลงทุนระยะกลางและยาวแต่ระยะสั้นนะมันจะแกว่งแบบนี้แหละครับและรอบนี้สังเกตเริ่มแกว่งแรงเหมือนกับช่วงราคา หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ อยู่ที่ท่านตัดสินใจนะครับจะเลือกแบบไหนนะฮะเล่าสู่กันฟังนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมาการลงทุนมีความเสี่ยง คิดพิจารณาก่อนแล้วค่อยลงทุนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ